ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวรูปที่มี
อ๋อ
นายกเขาประสานไอ้กรมควบคุมมลพิษมาตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแต่ผลน้ำยังไม่อยู่ยังยังไม่ออกมา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อตาน้ำไม่น่าจะใช่
ทดสอบแล้วไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
เดี๋ยวเวลาพอน้ำแห้ง ลงไป แล้วก็ยังมีดัง ที่ว่ามันต่าง
เนี่ยครับ ระดับนี้เลยครับ
ครับจากที่มีข่าวน้ำเสียครับอยากให้ว่ามีการตรวจสอบยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
พอเราได้ได้รับทราบว่า พื้นที่ซอยห้าสิบสองมี น้ำเสีย เราก็ได้ประสานไปกับกรมเจ้าท่าท่านเอกราชแล้วก็ท่านก็ประสานกับ
ควบคุม
กรมควบคุมมลพิษทางน้ำท่านก็ส่งคนมาท่านก็แจ้งว่าวัน วันเสาร์มันติดเป็นวันเสาร์อาทิตย์แต่ก็แจ้งแต่ทีนี้ว่าทางกรมควบคุมมลพิษเขาก็ลงมาทำดำเนินการให้เก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้มีสารพิษไม่ได้มี สารเคมีอะไรที่รั่วไหลลงทางทะเลค่ะ
เบื้องต้นเขาแจ้งไหมครับว่าเป็นสารอะไรหรือยังไม่มีไม่มีสารอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่มีเอกสารค่ะแล้ว
คาดว่าจะเกิดสาเหตุอะไรครับ
คาดว่าเป็นเรื่องของโลกร้อนมากกว่าคือพอน้ำทะเลมันร้อนพวกพืชทะเลอย่างเช่นสาหร่ายทะเลอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะเน่าพอเน่าเสร็จแล้วมันก็ พอมีมรสุมมีลมพัดมันก็จะพัดเข้าหาดแล้วพอดีช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นน้ำน้ำทะเลลงพอดี พวกเศษวัชพืชที่มันเน่าของพืชทะเลมันก็จะเกาะอยู่ที่พื้นหินกับพื้นชายหาดและและส่วนใหญ่มันก็จะได้มองเห็นเป็นภาพชัดพอหลังจากที่น้ำทะเลขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรกลิ่นเหม็นอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นนะคะ
ตอนนั้นกี่วันนะครับหรือว่าแป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวค่ะพอวันเสาร์เรารู้ข่าวตอนบ่ายๆเราก็แจ้งพอแจ้งเสร็จแล้วตอนเย็นๆเจ้าหน้าที่เราก็ลงมาเก็บตัวอย่างไปสาธารณสุขของเราก็ลงทำงานเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้หยุดทำงานนะคะมีเหตุอะไรในพื้นที่เราก็จะลงดำเนินการทันที พอเก็บตัวอย่างไปแล้วก็กรมควบคุมมลพิษก็ลงมาเก็บตัวอย่างไปอีกครั้งหนึ่งก็ผลออกมาจากการตรวจสอบแล้วผลออกมาก็ไม่ได้มีสารพิษเจือปนในน้ำทะเลค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วใช่ไหมครับหรือว่าน้ำปกติ
สถานการณ์ปกติค่ะเป็นเป็นระบบของธรรมชาติอะค่ะที่ถึงช่วงฤดูกาลหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ